สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Omelet Everyday กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสี่ นะคะ โดยการทำนายดวงความรักของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงได้แก่คนโสด คนคุย คนมีคู่ที่มีประเด็น แล้วก็คนมีคู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มกันกับคนโสดชาวราศีกุมภ์กันเลยนะคะ คนโสดชาวราศีกุมภ์ คนโสดชาวราศีกุมภ์ ชีวิตช่วงนี้ที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอดูหน่อย ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรกันมาบ้าง ออมองว่าช่วงนี้นะคะ คนโสดชาวราศีกุมภ์ คุณอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึก เรียกว่าเหมือนมีความทุกข์อยู่ในจิตใจ รู้สึกอารมณ์แบบเหมือนคุณค่อนข้างอาจจะบางท่านจะค่อนข้างคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเลยนะคะ คุณอาจจะมีโมเมนต์ของการว่าทำไมเราถึงไม่เจอความรักดีๆ ทำไมเราอยากมีความรักแต่ไม่มีความรักดีๆเข้ามาเลย ทำไมเวลาเรามีความรักสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันถึงไม่ได้เป็นดั่งใจเราเลยนะคะ มันไม่เติมเต็มเลย แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างปิดกั้น แล้วก็คิดเยอะคิดมาก ใน คิดเยอะคิดมากอะค่ะ ทั้งในเรื่องการงานความรู้สึกความรักหรือชีวิตตัวเองก็ได้นะ คุณอาจจะขังตัวเองเอาไว้นะคะ แต่ว่าเหมือนหลักๆอะช่วงนี้ออมมองว่า ถามว่าในชีวิตของเพื่อนๆชาวราศีกุมมีคนเข้ามาไหม มันก็มีอะนะคะ แต่ออมมองว่าเหมือนคุณอะช่วงนี้อาจจะค่อนข้างโฟกัสไปที่ตัวเองนะคะ โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่า แล้วก็บางท่านอาจจะมีในเรื่องของเรียกว่าใช้คำว่าโสดไม่จริงได้ไหมอะคือเหมือนบางท่านอาจจะมีในกรณีที่ว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า ตัดไม่ขาด ไม่มีความชัดเจน ความสัมพันธ์มัน on off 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 เออ on on off off ใช่ไหมคะ แล้วกลายเป็นว่าช่วงนี้คุณโสด เพราะความสัมพันธ์นั้นมัน off พอดี บางท่านมันมีในกรณีอย่างนี้จริงๆนะคะ แต่ออมมองดูโดยรวมเนี่ย คือต่อให้เพื่อนๆชาวราศีกุมเนี่ยจะมีความหวาดวิตกคิดเยอะคิดมาก แล้วก็มีเรื่องของการกังวล แล้วก็มีการตั้งกำแพงปิดกั้นตัวเองอ่ะ แต่ออมมองดูโดยรวมแล้วเพื่อนๆชาวราศีกุมในช่วงนี้คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ คุณสามารถ control จัดการชีวิตของคุณทุกอย่างได้ดี ออมมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้น แล้วก็ออมมองเห็นไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ ชีวิตช่วงนี้เพื่อนๆชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ย ต่อให้มันมีปัญหา แต่ว่าทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วนะคะ มันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ วงล้อแห่งโชคชะตากรรมเนี่ยกำลังหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ออมมองว่าต่อให้มันมีปัญหาเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆชาวราศีกุมก็จัดการได้ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีตอนนี้ เรียกว่าเรียกว่ายังไงอะแบบ ดวงคุณดีขึ้นด้วยนะคะ ชีวิตคุณกำลังดีขึ้นอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีกุมคนโสดบ้างคะ ดูสิมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ออมมองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างกระทันหันรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ไหนดูซิมีอะไรเกิดขึ้น The Sun ออมมองว่าเรื่องเลวร้ายนะคะ อะไรหลายๆอย่างที่มัน มีการถล่มมีการพังกันไปเกิดขึ้น แล้วก็เรียกว่ายังสร้างบาดแผลยังสร้างความทรงจำที่แบบ ยังตราตรึงอยู่ในความคิดของคุณเนี่ยตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตกำลังจะกลับมาสดใสขึ้นแล้วนะคะ ออมมองเห็น energy ของการมีความรักเข้ามานะคะ มีคนมายื่นมอบถ้วยมอบความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่ The Devil ขึ้น เขาอาจจะเป็นคนใหม่ แต่ว่าคนใหม่ที่ว่าเนี่ยเขาอาจจะแบบ เรียกว่าเป็น bad boy bad girl ได้ไหมเป็นคนร้ายๆในชีวิตก็ได้นะคะ คุณอาจจะต้องไปเช็คนิดนึงว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรหลบซ่อนคุณใช่ไหม เขาเป็นแบบโสดจริงๆใช่ไหม คือออมมองว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะแบบ เป็นใช้คำว่า bad boy อะนิยามของคำว่า bad boy bad girl ละกัน แบบว่าเขาอาจจะเป็นคนติดเหล้าติด สิ่งเสพติดอะไรก็ได้ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเข้ามา สิบแปด บวกก็ได้ อันนี้ในกรณีคนใหม่นะคะ แล้วก็มี energy ของการมีคนเก่าเข้ามาด้วย คนเก่าที่ว่านี้คือเหมือนเป็นคนที่ อย่างที่เราบอกไปมันมีความสัมพันธ์บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ on on off off เนาะ ช่วงนี้คุณโสดเพราะความสัมพันธ์มัน off แต่มันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนนั้นน่ะ มันจะกลับมา on อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นคนที่คุณยังตัดกันไม่ขาดนะคะ The Devil ยังมีความรักความหลง ความ เหมือนคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เป็นคนที่ยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำยังคิดถึงเขาอยู่แบบคุณก็สงสัยทำไมเอาเขาออกจากหัวคุณไม่ได้สักทีนะ เป็นคนคนนั้นนะคะที่จะมีโอกาสกลับเข้ามาเป็นความรักให้กับคุณ แต่ออมมองว่าช่วงนี้เพื่อนๆชาวราศีกุมเนี่ย อาจจะด้วยเพราะควันหลงครั้งเก่านะคุณยังจำได้อยู่เนี่ย แล้วชีวิตช่วงนี้คุณดีขึ้นแล้วด้วย เพื่อนๆชาวคนเอ่อ ชาวราศีกุมคนโสดนะ ช่วงนี้คุณอาจจะเลือกที่จะอาจจะเข้ามาก็เข้ามาแต่ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันโอเคอะถ้าฉันอยากคุยฉันก็คุย ฉันไม่อยากคุยฉันก็ไม่คุยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างรักอิสระเป็นพิเศษนะคะอาจจะอยากที่จะอยู่โสดมากกว่า แล้วก็เหมือนอาจจะแบบว่าขออยู่คนเดียวสักพักคุณยังไม่อยากที่จะเอาปัญหาเข้ามาใส่ตัวก็ได้นะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีกุมค่ะ ออมมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีความแบบ independent นะคะ เป็นความแบบอิสระสูงมากเลย ใครเข้ามาก็จริงแต่ช่วงนี้คุณอาจจะเลือกที่จะแบบยังไม่รับใครเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ คุณอาจจะยังสนุกกับการอยู่คนเดียวไปก่อน คุณไม่อยากเอาปัญหาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยขออภัยนะคะ ไหนดูสิ ขอเอาคำหน่อยค่ะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์คนโสดชาวราศีกุม ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้จะเป็นอย่างไรคะ เอาคำ ไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้ต่อให้มันมีความรักเข้ามา มีคนมอบถ้วยมอบความสัมพันธ์ให้ ให้เข้าแบบให้กับคุณนะคะ ออมองว่าคุณก็อาจจะเลือกที่จะแบบไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์มันน่าเบื่อ มันไม่ได้เป็นดั่งใจเลยอะ ช่วงนี้ออมมองว่าคุณอาจจะไปโฟกัสในหน้าที่ของการงานหน้าที่ของเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะ แต่ถามว่าเดือนนี้ความรักของคุณอะออมมองว่ามันดีขึ้นแล้วนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว แต่อาจจะเป็นตัวคุณที่ค่อนข้างยังไม่อยากมีความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ คืออาจจะมีคนเข้ามา แต่คนที่เข้ามาก็แบบอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ แบบสเปคไม่ได้ใช่ หรือว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ คุณอาจจะเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ออมมองว่าไพ่อะมันมีโมเมนต์ว่าบางท่านอะ คุณชาวราศีกุมอะ คนโสดอะ เหมือนคุณรอคอยคนเก่าคนไกลใครคนนั้น รอคอยให้เขากลับมาอยู่ ออมมองว่าคุณอะมีคนที่อยู่ในใจแล้วนะคะ สำหรับบางท่าน คุณมีคนที่อยู่ในใจแล้ว แล้วคุณก็รอคอยคนนั้นน่ะ คือคนที่อยู่ในใจอาจจะเป็นคนเก่า คนที่คุณรอคอยก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่คุณตั้งสเปคไว้แล้วนะคะว่า คุณอยากได้คนแบบเนี้ย คุณก็เลยเหมือนอาจจะบางท่านอาจจะไม่รีบร้อน แล้วก็เหมือนรอคอยสัญญาณ รอให้คนคนนั้นกลับเข้ามาในชีวิตมากกว่านะคะ หรือออมมันเป็น energy สองอย่างเนี่ยค่ะ คือเพื่อนคนโสดชาวราศีกุมในช่วงนี้เหมือนคุณไม่ได้รีบร้อนกับความรักความสัมพันธ์ในเข้าที่เข้ามานะคะ ถ้ามีคนเข้ามาคุณก็รอคอยอยู่แค่สองช้อยก็คือหนึ่ง รอคอยคนที่ใช่ คนที่ตรงสเปคคุณ คนที่เขา คุณเหมือนคุณวาดฝันไว้ว่าคุณอยากได้คนแบบเนี้ย คุณก็รอให้คนแบบเนี้ยเข้ามา หรือกรณีที่สองก็คือคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว เป็นคนเก่าคนไกลใครคนนั้นนะคะ คุณก็เหมือนรอคอยสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ รอคอยการกลับมาของเขาอยู่ เป็น energy แบบนี้นะคะ ขอไพ่ Oracle แนะนำหน่อยค่ะ ให้มีอะไรอยากแนะนำคนโสดชาวราศีกุมไหมคะ Abundance นะคะ ช่วงนี้ก็ตอนนี้ยังไม่พร้อมมีใครก็สร้างรากฐานภายในจิตใจให้มีความเข้มแข็งมั่นคงไปก่อนเนาะ ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ออมองว่า เพื่อนๆชาวราศีกุมไพ่มันขึ้นว่า ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากมีความรักต่อให้มีใครเข้ามา ถ้ามันไม่ถูกใจคุณ คุณก็ไม่ต้องรับก็ได้นะคะ ตอนนี้ใช้ชีวิตเรียบง่ายไปก่อนก็ได้ใช้ชีวิตเรื่อยๆ ใช้ชีวิตที่คุณต้องการนะคะ อย่าไป หาอะไรมาเป็นภาระมาแบกใส่ตัวเลย ตอนนี้คุณควรโฟกัสที่ตัวเองมากกว่านะคะทำให้ตัวเองเข้มแข็งกลับมามั่นคงก่อนนะ ใช้ชีวิตเรียบง่าย อย่าไปหาอะไรมาแบกเลย คุณรอคอยไปเถอะค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณอยากรอคอยใครอยากรอคอยความรักที่คุณสมหวังออมองว่าคุณสามารถรอคอยได้มันไม่ผิด เราควรที่เราควรจะได้รับ deserve สิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ไพ่แนะนำให้คุณก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย ใช้ชีวิตเรื่อยๆไปก่อนค่ะ แล้วก็สร้างความเข้มแข็ง สร้าง สร้างแบบสภาวะจิตใจให้กับตัวเองให้มีความมั่นคงไปก่อนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เราไปต่อกันกับคนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็นชาวราศีกุมนะคะ คนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็นชาวราศีกุมที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันมาบ้างคะ คนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็น ออมองว่าบางท่านคนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็นเนี่ย ตอนนี้ความสัมพันธ์มันได้มีการ กลับมาติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการห่างหายกันไปในความสัมพันธ์ ตอนนี้ความสัมพันธ์ได้กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งมีการกลับมาแล้ว ถ้าเกิดยังไม่มีการกลับมาเดี๋ยวเขาจะมีการกลับมานะคะ ไพ่มันขึ้น Knight of Wands ด้วยไหนดูต่อซิแล้วไงต่อคะ แต่ออมองว่าต่อให้มันมีการกลับมาแล้วยังไงล่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้กลับมาแล้วก็อาจจะยังมีการเงียบหายกันไป ความสัมพันธ์อาจจะแบบรู้สึกว่าเขาเข้ามาในช่วงหนึ่ง มีการติดต่อสื่อสารกันในช่วงหนึ่ง แต่อยู่ดีก็หายไปอีก มันยังเทกันไปเทกันมา ยังไปไปมามาหายหายนะคะ บางท่านก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้เพื่อนๆชาวราศีกุม คนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็นบางท่านเนี่ย อาจจะเป็นในช่วงสภาวะจิตใจของคุณมีความเรียกว่าร้อนรน ร้อนรุ่มก็ได้ เหมือนมีความคิดที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณอยากที่จะเหมือน อยากที่จะทำอะไรบางอย่างอ่ะ คุณรู้สึกมีความอึดอัดอยู่ข้างในนะคะ คุณบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการรอคอยคนนั้น รอคอยเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาอาจจะแบบมาแล้วอยู่ดีก็หายไปอีกละ คุณก็เลยเหมือนรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนั้นอยู่นะคะ บางท่านรอคอยให้ความรักมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น รอดูสัญญาณ รอดูอะไรหลายอย่าง แล้วระหว่างที่รอเนี่ย บางท่านในช่วงนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีในเรื่องของความคิดเยอะคิดมาก แล้วก็คิดหวาดวิตกกังวล คิดว่าเออเขาเข้ามาทำไมวะ เขาเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ พยายามหาเหตุผล อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ แล้วในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีกุม คนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็นบ้างคะ แล้วไงต่อเอ่ย เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ ออมมองว่าเดือนนี้นะคะ มันเป็นเดือนที่ สิ่งคนเอ่อเรียกว่าความสัมพันธ์อะที่มันตายอะไรที่มันจบไปแล้วเนี่ยมันจะได้รื้อฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมเพราะเทวดาเป่าแตรนะคะออมมองว่ามันมีโอกาสที่ในเดือนนี้มันจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นความสุขกันอีกครั้งหนึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเคยเป็นครอบครัวเคยอยู่ร่วมกันมาแล้วนะคะ ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะได้กลับมามีความสุขมีความรักดีๆกันอีกครั้ง มีการยื่นมอบถ้วยมอบความสัมพันธ์มอบความรู้สึกดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะออมมองว่ามันก็ยังมีต่างฝ่ายต่างมี passion กันให้กันอยู่นะคะ แต่ว่า กลายเป็นว่าต่อให้กลับมาพูดคุยกลับมาเป็นความสุขกลับมามอบความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แต่ออมมองว่าคุณนะคะ หรือว่าจะเป็นเขาหรือเป็นทั้งคู่ก็ได้ แต่ออมมองว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่า ก็ยังมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ก็ทำไงได้มันคิดเยอะคิดมากนะคะ คุณมีเรื่องของความแบบเหมือนไม่เข้าใจแล้วก็แบบ อารมณ์ไม่เสถียรอยากที่จะพยายามหาเหตุผลหาสาเหตุว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงเข้ามาทำไมถึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะออมมองว่าช่วงนี้เพื่อนๆชาวราศีกุมคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกมากๆเลยนะคะแต่ออมมองดูโดยช่วงนี้มันต่อให้มันมีการกลับมามีความสุขกันจริงๆกลับมามีความรักกันจริงๆเนี่ยมันก็ยังเป็นความรักที่ยังมีเรื่องของความระแวงกันและกันอยู่ยังมีเรื่องของความแบบไม่ไว้ใจกันยังมีเรื่องของการอารมณ์ที่อาจจะยังมีการ คือให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์มากๆเลยเพราะตัวอารมณ์เนี่ยอาจจะเป็นการที่มาทำลายความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งได้นะคะเพื่อนๆชาวราศีกุม มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกไงกับคุณคะเขารู้สึกไงกับเพื่อนๆชาวราศีกุมมันเป็น vice versa นะคะมันอาจจะสลับกันได้ คือคุณและเขาเนี่ยออมมองว่าต่างฝ่ายต่างช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงอาการคลั่งรักกับ คลั่งรักมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าความหวาดระแวงเนี่ยแหละค่ะความวิตกกังวลอ่ะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอะคือเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ความรักความสัมพันธ์มันกลับมามีความสุขกันอีกก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีในเรื่องของความหวาดระแวงความวิตกกังวลความคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอะซ่อนเร้นยังไม่ได้เปิดเผยมันก็เลยเป็นช่วงเดือนที่เพื่อนๆชาวราศีกุมในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณอยากหาเหตุผลมาอธิบายเหตุการณ์หลายๆอย่างเป็นพิเศษอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนี้นะคะ เขารู้สึกไงกับคุณคะชาวราศีกุมคนคนนั้นเขารู้สึกไงกับคุณไวเวอร์ซ่านะอาจจะสลับกันได้เขารู้สึกไงกับคุณคะ อืม โอเคออมมองว่าช่วงที่มันมีการห่างหายกันไปนะคะเขาก็กลับไปคิดกลับไปพิจารณาความรักความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างนะคะออมมองว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปได้นะคะคุณยังเป็นคนที่เรียกว่าเขายังรักยังหลงนะคะยังอยู่ในช่วงของความคิดความรู้สึกดีๆกันอยู่นะคะต่อให้มันมีการห่างกันไปเขาก็ยังไม่ได้แบบทางใจทางความคิดทางความรู้สึกเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แบบ ลืมเลือนคุณไปนะคะออมมองว่าช่วงนี้มันเหมือนบางท่านอ่ะเขาเขามีเรื่องของการลังเลค่ะเขาเหมือนไม่สามารถตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ มีเรื่องที่เขายังค่อนข้างคิดเยอะคิดมากออมมองว่าภายนอกเขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ แต่ว่า ดูนิ่งๆ ดูไม่อีนางขังขอบดูใช้ชีวิต happy มีความสุขดี แต่ออมมองว่าลึกๆอ่ะเขาก็มีความรักความมั่นคงให้กับคุณนะนะคะไพ่มันเป็นคิงเหรียญแต่ว่ามันเป็นความรักที่เขาก็เหมือนบางท่านอาจจะแบบเหมือนเขาไม่แน่ใจอะว่าเขารักคุณจริงๆใช่ไหมไอความรู้สึกเนี้ยคือความรู้สึกที่เรียกว่าความรักใช่ไหมทำไมเขาถึงแบบ ยังลืมคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นของทางฝั่งเขาอะนะคะเขาก็เลยเหมือนอาจจะภายใต้ชีวิตที่เขาดูโสดดูไม่ได้สนใจใยดีดูแบบใช้ชีวิตได้แต่ออมมองว่าเขาอะก็ยังมีความรักความมั่นคงให้กับคุณนะคะคุณก็คืออีกหนึ่งถ้วยที่มันขาดหายไปค่ะคือคนที่เข้ากับเขาได้ดีเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่แต่ว่าบางท่านเนี่ยออมมองเห็นว่ามันมีเรื่องของการเป็นตัวเลือกทางเลือกด้วยนะคะแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยเขารักคุณนะความรู้สึกมันยังมั่นมั่นคงอยู่ในใจเขายังลืมคุณไม่ได้แต่เขาอะเหมือนเป็นเรื่องของความที่เขาไม่แน่ใจอะว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันคืออะไรอะนะคะ แล้วคุณล่ะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะคะเพื่อนๆชาวราศีกุม คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณก็ยังมั่นคงกับเขาเหมือนเดิมนะคะอยากให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดีคุณยังรักเขายังไงก็ยังรักเขาอยู่อย่างนั้นไม่แปรเปลี่ยนนะคะแต่คุณนะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่มีความชัดเจนนะเนาะคุณอยากได้ความมั่นคงอยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่อาจจะเป็นฝั่งเขาที่ให้ไม่ได้คือออมมองว่าคุณก็ยังรักเขายังมั่นคงกับเขาเขาคือคนที่คุณอยากจะแบบมีอนาคตร่วมกันแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ทำให้คุณค่อนข้างเจ็บปวดแล้วก็เศร้าเสียใจไพ่ขึ้นสิบดาบสิบเหรียญเลยอ่ะคือสำหรับคุณอ่ะมันความมันเป็นความรักเขาก็ยังเป็นคนที่แบบ เขาคือคนที่คุณรักที่สุดอ่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณอ่ะเจ็บที่สุดด้วยอ่ะช่วงนี้ออมมองว่าคุณอ่ะ ก็ใช่ย่อยนะคะคือออมมองว่าคือคุณก็อาจจะยังไม่ได้ลืมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะคะเรื่องที่มันมีการทะเลาะกันมีการถล่มกันคุณก็ยังจำฝังใจอยู่อะออมมองก็เลยมองว่าในช่วงนี้ต่อให้คุณจะมีความรักความมั่นคงความรู้สึกดีๆยังอยู่กับเขาก็จริงอะแต่ออมมองว่าช่วงนี้มันก็ยังเป็นช่วงที่คุณก็ค่อนข้างที่จะแข็งใส่เขาเหมือนกันนะคะมีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มจัดเหมือนกันบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาที่มีการทำร้ายจิตใจกันด้วยแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยคือคุณก็มองว่าเขาก็เป็นความสุขหนึ่งของคุณนะนะคะเป็นคุณก็ยังมั่นคงกับเขาอยู่แต่เขาก็เป็นอีกคนคนหนึ่งอะที่ก็ทำให้คุณอะเจ็บลงไปนอนกองกับพื้นอย่างนี้เหมือนกันนะนะคะ ขอดูเอาคำหน่อยค่ะบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีกุมคนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็น ประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่ขอเอาคำหน่อยค่ะ เอาคำเดือนนี้นะคะ ออมมองว่าความรักเนี่ยมันก็จะได้มีโอกาสกลับมาพูดคุย กลับมาติดต่อสื่อสารกลับมา พบเจอกันอีกครั้งมันมีบางท่านมีโอกาสของการที่เรียกว่าได้กลับมา เดินทางมาหากันด้วยนะคะ แต่ออมมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อให้มันมีความสัมพันธ์กลับมาต่อกันติดอีกเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เติมเต็มขนาดนั้นนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการอยากรอคอย รอดูสถานการณ์ไปก่อนว่าความรักในครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะเอายังไงต่อไป นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการนิ่งกัน แล้วก็อาจจะต่างฝ่ายต่างไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างนิ่ง นิ่งใส่กัน แข็งใส่กัน มีการตั้งดาบใส่กัน มีการใช้คำพูดคำจาอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มจัดใส่กันนะคะ แต่ออมมองว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆให้กันนะ แต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ความรู้สึกอะ ต่อให้มันมีการกลับมาพูดคุยกลับมาพบเจอกันอะแต่เหมือนคุณก็ยังไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนรอดูไปก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึง แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อให้มันมีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งเนี่ย แต่ดูโดยรวมแล้วมันก็ยังเป็นช่วงของการที่ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เติมเต็ม หรือเต็มอิ่มกับคุณมากขนาดนั้น แต่ถามว่ามันยังมีความรักให้กันไหม ยังมีความรักให้กันนะคะ แต่อย่างที่บอกไปเพื่อนๆชาวราศีกุมช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนิดนึงนะคะ บางทีคุณอาจจะมีการตัดสินใจพลาด แล้วก็อาจจะมีของการทะเลาะถล่มกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้พยายามใช้ สติให้มากๆเลยนะคะ ขอดูไพ่ออราเคิลหน่อยค่ะ มีคำแนะนำอะไรไหมคะสำหรับคนคุยคนมีคู่ที่มีประเด็น คนคุยขอคำแนะนำหน่อยค่ะ Abundance ขึ้นอีกแล้ว น่าจะเป็นทุกคนหรือเปล่าชาวราศีกุมช่วงนี้แบบว่าอารมณ์ไม่ค่อยเสถียรนะคะ ช่วงนี้โฟกัสกับตัวเองก่อนเนาะ พยายามสร้างสภาวะอารมณ์จิตใจให้ตัวเองให้นิ่งๆก่อนนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเองก่อนเนาะ แคร์ตัวเองมากๆหน่อยช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่เสถียรมากๆเลยนะคะ เดือนนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ พยายามทำให้จิตใจตัวเองเข้มแข็งแล้วก็มีรากฐานที่มั่นคงก่อนค่ะ ไพ่มันแนะนำอย่างนั้น ขออีกใบค่ะ ขออีกใบ Clarity นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ พยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ มองผ่านสายตาของเรานะคะ อย่า คือความกังวลความคิดเยอะคิดมากเนี่ย มันจะทำลายความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันแย่มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะ abundance ก็คือสร้างความเข้มแข็งรากฐานภายในให้มั่นคง แล้วก็พยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างให้จ้างกว้างนะคะ แล้วก็ชัดเจนก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำของไพ่นะคะ เราไปต่อกันกับคนมีคู่ชาวราศีกุมกันเลยนะคะ คนมีคู่ชาวราศีกุม คนมีคู่ชาวราศีกุม ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคนมีคู่ชาวราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างคะ ออมมองว่าในที่ผ่านมาพวกคุณทั้งคู่อาจจะมีในเรื่องของการลังเลตัดสินใจ อยากที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วบางท่านเนี่ยอาจจะเลือกที่จะผูกตัวเองนะคะ ขังตัวเองอยู่กับความคิดเหล่านั้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี พยายามที่จะหาหนทางแห่งการแก้ปัญหาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเปลี่ยนแปลงมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ไม่อยากให้มีปัญหากันอีก แล้วออมมองว่าบางท่านอาจจะแก้ปัญหานี้ได้แล้วนะคะ ออมมองว่าช่วงนี้บางท่านเนี่ยเพื่อนๆคนเอ่อคนมีคู่ชาวราศีกุมอาจจะเป็นช่วงที่คุณและคู่ของคุณนะพยายามที่จะสร้างรากฐานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างเรียกว่าความสัมพันธ์ให้มันดีไปเรื่อยๆทีละนิด หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนอนาคตครอบครัวก็ได้ เช่นแบบเออเราจะมีครอบครัวกัน เราก็เลยเหมือนสร้าง ไฟแนนซ์ สร้างความมั่นคงทางการเงิน การงานอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ออมมองว่าช่วงนี้บางท่านเนี่ยความสัมพันธ์อาจจะมีในเรื่องของการห่างกันไป มีเรื่องของการตั้งกำแพงใส่กัน หรือว่าความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าช่วงนี้มันเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ แต่ถามว่ามันไปได้เรื่อยๆไหมความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนมีคู่ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าแค่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกด้วยนะคะบางท่าน ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีกุมคนมีคู่บ้างคะ ความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ คะ ไพ่บอกว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณเนี่ยค่อนข้างมีการตั้งกำแพงใส่กัน มีการใช้คำพูดคำจาไม่ดีใส่กันนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้เหมือนมีก็เหมือนไม่มีอ่ะคนรักนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่มีเรื่องของระยะทางกันเข้ามา แต่ว่าออมมองว่ามันเป็นเหมือนช่วงที่คุณเหมือน เหมือนกลับไปอยู่เหมือนเป็นคนโสดอีกครั้งนึงเลยอ่ะ เหมือนอยู่ด้วยตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองนะคะ อาจบางท่านเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเองจริงๆนะคะ แต่ต่อให้กายจะอยู่ห่างกัน แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกนึกถึงกันอยู่บางท่านมีเรื่องของการ สิบแปด บวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ออมมองว่าช่วงนี้ต่อให้มันมีการห่างกันไป คือเหมือนความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันต้องเหมือนมีการห่างกันไป มีก็เหมือนไม่มีนะคะ แต่ต่างฝ่ายต่างยังคิดถึง แล้วก็มีการคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันอยู่นะ ยังไม่ได้คิดที่จะปล่อยวางกันไปไหนนะคะ แต่แค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เติมเต็มคุณมากขนาดนั้นนะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ความผูกพันยังมีให้กันอยู่ไหมมี แต่แค่ช่วงนี้เหมือน เหมือนต่างฝ่ายต่างต้องอยู่เป็นโสดค่ะ เหมือนแบบ เหมือนไม่ได้มีเวลาร่วมกัน ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เหมือนมีการห่างกัน ก็เลยกลายว่าช่วงนี้มันก็เป็นฟีลลิ่งเหมือนมีก็เหมือนไม่มีนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆชาวราศีกุมคะ คนรักของเขา เออ คนรักของคุณขออภัยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เป็นไวท์เวอร์ซ่านะคะ มันอาจจะสลับกันได้ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาก็ยังมีความรักความรู้สึกมั่นคงให้กับคุณอยู่เหมือนเดิมนะ แค่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้โรแมนติกออมองว่าช่วงนี้เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะ จริงอ่ะเขาอยากที่จะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้คุณจะตาย แต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เขาต้องจัดการเขาเหมือนมีเรื่องให้ต้องคิดต้องพิจารณาหลายๆอย่างเหมือนออมมองว่าช่วงนี้เขาหายไปเขาอาจจะอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็หายไปคิดเรื่องคุณนะคะ ไปคิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเขาก็ยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยากที่จะมอบความมั่นคง รักยังไงก็ยังรักอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นเขาเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ ไม่ได้แบบมีความคิดนอกใจไปไหน จริงอ่ะบางท่านน่ะเขาก็มีแผนอยู่ในหัวแล้วนะคะว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดี เขาจะกลับเข้ามายังไง จะทำยังไงดีเนี่ยเขาหายไปเขาก็หายไปคิดค่ะเขาเขาหายไปคิดเรื่องคุณละค่ะเขายังซื่อตรงยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่แค่ว่าช่วงนี้ค่ะอาจจะดูนิ่งๆดูแข็งๆดูไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าความรู้สึกลึกในใจที่เขามีให้คุณก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้แปรเปลี่ยนไปไหนนะคะ แล้วคุณล่ะคะคุณรู้สึกไงกับเขาคะ อุ๊ย คุณรู้สึกไงกับกับเขาคะเพื่อนๆชาวราศีกุม คุณก็รอคอยสัญญาณการเริ่มต้นการกลับมาพบการพูดคุยกันรอคอยสัญญาณดีๆอยู่นะคะไพ่ขึ้นทั้งหนึ่งไม้แล้วก็สามไม้เท้าเลยคุณก็ยังรอคอยเขานะคะอยู่ออมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เพื่อนๆชาวราศีกุมอ่ะเรียกว่า คุณมีความหวาดระแวงอะค่ะคุณอาจจะเป็นคนก็ได้ที่มีความรู้สึกว่า เหมือนเขามีเรื่องบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนหรือเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะที่เหมือนมีเรื่องไม่สบายใจแล้วก็หลบซ่อนเขาหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการอาการที่เรียกว่า ปาก ปากกับใจไม่ตรงกันแสดงออกไม่ตรงกันนะคะแต่ออมองดูโดยรวมว่าคุณก็ยังรอคอยเขารอคอยการติดต่อสื่อสารรอคอยสัญญาณจากเขาอยู่นะคะเขายังเป็นคนที่คุณมี passion ให้อยู่ด้วยนะคะแต่ออมมองว่าแค่คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์มันมีความเหนื่อยยากเป็นพิเศษมีความลำบากมีแต่ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยอ่ะคุณบางท่านอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวเลยนะคะแต่ว่า ออมมองว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่นะคะเขาก็ยังเป็นเหมือนไพ่ใต้สำรับเป็น The Star นะคะเขาก็คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาคือความหวังของคุณคือคนที่คุณอยากจะมีอนาคตร่วมกันนะคะเป็นคนที่ยังมี passion ต่อคุณ อ่ะนะคะ ขอดูบทสรุปนะคะเอาคำความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีกุมคนมีคู่หน่อยค่ะประจำกรกฎาคมสองห้าหกสี่ขอดูเอาคำหน่อยค่ะ ถ้ามันมีปัญหากันมีเรื่องของการทะเลาะกันเนี่ยออมองว่าไพ่มันขึ้นสองถ้วยคุณก็ยังได้คุณจะผ่านมันไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะมันคุณก็ยังรักกันอยู่อะความรู้สึกดีๆมันก็ยังมีให้กันอยู่อะคือเรื่องที่ผ่านมาต่อให้มันจะมีเรื่องของการถล่มมีอะไรกันอะออมมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นฉึบฉับกระทันหันนะคะมันจะมีการได้กลับมาเริ่มต้นกลับมาพูดคุยกลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งนึงอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยมันก็จะจบไปอะไรที่มันดีๆมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะความสัมพันธ์มันยังไปได้ดีอยู่นะคะมันมีโอกาสที่จะเหมือนมีความคิดที่จะออกอาจจะมีการออกไปท่องเที่ยวอาจจะไปทำอะไรร่วมกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์คุณอาจจะแค่หวาดระแวงแล้วก็กังวลไปเองนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยเอาคำยังดีอยู่นะคะความรักความสัมพันธ์ก็ยังมีให้กันอยู่ได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะขอไพ่ออราเคิลแนะนำหน่อยค่ะ ช่วงนี้นะคะ Harmony เอาใจเขามาใส่ใจเราหน่อยนะคะพยายามบางทีอ่ะเขาอาจจะมีเรื่องที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยห่างหายกันไปคุณไม่ต้องไปรีบร้อนนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราเกื้อกูลพยายามอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีกว่านะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไรเลยนะคะเขาก็ยังรักคุณค่ะคุณก็ยังรักเขาความสัมพันธ์มันไปได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะกลมกลืนกันเข้าใจกันและกันความแล้วก็ใช้มีความสุขร่วมกันออมมองว่าปัญหาทุกอย่างมันจะเป็นแค่เรื่องจิ๊บจ๊อยคุณจะผ่านมันไปได้แล้วความรักของความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีเหมือนเดิมอีกครั้งไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จบไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ